เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเกินความต้องการของตลาดเนี่ยราคามันจะถูกนะถูกกดราคาบ้างรัฐก็ให้ไม่ไหวหรอกให้ตามราคาพอให้สูงเกินไปก็ไปขายใครแล้วก็ขายไม่ได้เงินก็ต้องขายไปอีกเพราะฉะนั้นรัฐขณะนี้งบลงทุนในประเทศเนี่ยน้อยมากสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับมันควรจะยี่สิบสามสิบอ่ะมันไม่ได้หรอกถ้าเรายังอุดหนุนไอ้นี่ก็อุดหนุนไอ้นั่นก็อุดหนุนนี่แล้วสรุปว่าก็ทั้งหมดงบประมาณประจำปีเนี่ยก็เป็นเรื่องของการอุดหนุนเป็นเรื่องของการใช้หนี้เป็นเรื่องของการชำระดอกเบี้ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วอีกหน่อยก็ ไม่ต้องใช้จ่ายอะไรกันเลยในประเทศนี้นะต้องช่วยเรานะครับช่วยกันต่างคนต่างต้องช่วยซึ่งกันและกันแล้วก็อย่าไปพึ่งพ่อค้าคนกลางมากนักพ่อค้าคนกลางดีๆก็มีนะผมอยากจะฝากพ่อค้าคนกลางนะว่าช่วยกันดูแลคนนะครับคนคนไทยด้วยกันเนี่ยนะอย่าเอาเปรียบกันอีกเลยนะ มันมันหลายต่อหลายทอดอ่ะนะทั้งขนส่งด้วยพ่อค้าคนกลางด้วยมีเงินทุนไม่มีเงินทุน นะเพราะนั้นเกษตรกรก็ต้องรวมกลุ่มสู้กับพ่อค้าคนกลางให้ได้นะถ้าท่านไม่รวมกลุ่มยังขายตัดราคากันเองมันก็ไม่ได้อีกนะเป็นแพ็กเกจกันให้ดีนะช่วยกันเกษตรกรต้องเข้มแข็งด้วยตัวเองนะครับเรื่องความรู้เรื่องการเกษตรสมัยใหม่เนี่ยเรา พยายามต้องเรียนรู้นะครับอย่าไปพึ่งธรรมชาติอย่างเดียว อันนี้ก็เลยให้กระทรวงเกษตรสหกรณ์เร่งกระจายความรู้ออกไปจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้จัดวิทยากรลงไปแนะนำ direct sale ลงไปหาชาวบ้านนะครับถ้าลอยเข้ามาถามอย่างเดียวมันอาจจะไม่มีเวลาเขาไม่เข้าใจแล้วก็จับไปดีครับ เกษตรกรเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดก็มีอยู่แล้วนะ อยากให้มันกลับมาทบทวนเรื่องพวกนี้แล้วให้คนที่มีคุณภาพไปสอนเขาไปสอนชาวบ้านหรือไม่ก็ไป รวมกลุ่มปราชญ์ชาวบ้านมาเยอะๆนะแล้วจะได้ไปขับเคลื่อนด้วยกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนปราชญ์ชาวบ้านไปช่วยกันชาวบ้านผมว่ามันจะดีนะอย่าปล่อยให้รัฐอย่างเดียวไปเดินหรือรัฐก็ไม่เดิน นะชาวบ้านก็ก็ทำกันไปนะแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยปัญหามันก็หมักหมมกันอยู่แบบนี้นะครับเพราะนั้นขอให้ทำตามนโยบายนี้ด้วยโดยเฉพาะเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัว ของสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถทำยังไงให้เป็นรูปธรรมนะครับการใช้พื้นที่แต่น้อยทำประโยชน์ให้ได้มากนะครับเพิ่มมูลค่าให้ได้นะครับผลผลิตต่อไร่ให้ได้มากขึ้นศูนย์ข้อมูลดำรงธรรมเนี่ยที่ผมบอกไปแล้วต้องทำหลายเรื่องนะครับทั้งประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูล ติดต่อราชการต่างๆทั้งหมดเนี่ยศูนย์ดำรงธรรมทำให้ได้นะกระทรวงมหาดไทยแต่ก็ต้องขอมือจากกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ต่างๆเป็นคนให้ข้อมูลไปด้วยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับพื้นที่ให้ได้ นะไม่ว่าจะเรื่องของราคา ต้นทุนอะไรต่างๆที่เรากำหนดไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มีคนติดตามกับดูแลมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะก็สั่งไปได้แต่สั่งไปสั่งได้ลมก็ได้ลมกลับมานะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะครับทุกกระทรวงทบวงกรมอย่าคิดว่าเป็น สั่งไปแล้วก็จบแค่นั้นไม่ได้ต้องติดตามกำกับดูแลนะครับเรื่องขยะเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญนะครับในทุกพื้นที่วันนี้ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเราต้องช่วยกันดูแลทั้งรัฐทั้งเอกชนประชาชนนะในเรื่องของความรับผิดชอบต่อขยะการใช้วัสดุที่มันเป็นขยะที่ยาวนานนะเช่นพลาสติกอะไรเนี่ยต้องลดลงบ้างนะหรือไม่ก็ต้องมีมาตรการในการควบคุมในการทิ้งในการทำลายเพราะมันอยู่หลายสิบปีนะครับสถานที่ทิ้งขยะของรัฐนะการขนขยะ อะไรต่างๆเหล่านี้ถังขยะแยกขยะต้องเร่งดำเนินการนะครับต้องถ้าเริ่มได้ปีนี้ผมอยากให้เริ่มเลยเอกชนมาช่วยกันนะครับบริจาคอะไรต่างก็ว่ามาการประกอบการบ่อขยะของเอกชนก็ต้องมีคุณภาพไม่ใช่ประมูลไปแล้วไปแล้วก็ ควบคุมไม่ได้นะรักษาไม่ได้แล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้เพลิงไหม้มันจะต้องมีการควบคุมนะครับต้องรับผิดชอบกรณีที่เป็นเอกชนเนี่ยเพราะท่านได้รายได้ไปแล้วท่านต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนโดยรวมด้วยนะครับอย่าให้รัฐต้องดูแลทุกเรื่องเลยนะการจุดไฟเผาขยะ บ่อขยะติดไฟอะไรเหล่านี้เกิดควันต่างๆมากมายเสียหายนะครับ เรื่องการศึกษาผมพยายาม พูดหลายครั้งนะครับก็ไม่ใช่ไปละเมิดท่านไม่ได้ไปละเมิดกระทรวงศึกษาหรือทุกคนในบุคลากรทางการศึกษานะครับคุณแม่ผมเป็นครูนะเพราะนั้นผมก็อาจจะติดติดมาบ้าง แต่ครูวันนั้นกับครูวันนี้อาจจะคนละสมัยกันผมก็เป็นห่วงนะครับอนาคตของชาติอยู่ที่การศึกษาผมคิดว่าคนทั้งประเทศเนี่ยเข้าใจแต่ท่านจะทำยังไงเราจะดูได้ทั้งระบบอย่างไรตั้งแต่เล็กจนโตให้มันต่อเนื่องกันทั้งการศึกษาพื้นฐานการศึกษาต่ออาชีพรายได้ ทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมก็ต้องช่วยกระทรวงศึกษาด้วยนะว่าเขาผลิตออกมาแล้วเนี่ยจะทำยังไงจะรับเขาไปทำงานอย่างไรนะมีความร่วมมือระหว่างกันมีโครงการร่วมกันนะบรรจุเข้าเป็นข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่หางานให้เขาทำไม่ใช่ไป ไอ้ที่เขาเรียนมาเขาจบมาไม่จ้างไปจ้างใครก็ไม่รู้มา มันจะได้คนจะได้เข้าสู่ระบบการศึกษามากขึ้นเพราะมีงานทำแต่ถ้าไปเราไปจ้างคนที่ไม่มีงานทำไม่เรียนหนังสือ มันก็มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะผมก็ไม่อยากให้ไปยกเลิกทางโน้นหรอกมันก็ลำบากเหมือนกันนะแต่ทำยังไงให้มันเกิดความสมดุลกันระหว่างนี้คนที่ไม่เรียนหนังสือคนเรียนหนังสือจะทำยังไงทั้งสองฝ่ายได้รับการดูแลจากพวกเรานะครับเรื่อง ตำราเด็กเหมือนกันแหมมันก็ วันนี้มันก็ความทันสมัยนะผมก็เข้าใจนะ เอ่อวันนั้นผมเห็นตำราเด็กป หนึ่ง เอามาให้อ่านผมก็ว่ายากไปนะบางอันผมตอบไม่ได้เหมือนกันเด็กป หนึ่ง นะครับ วิชาสังคมอะไรทักอย่างอะนะ แล้วต้องเขียนคำตอบยาวๆเด็กป หนึ่ง ผมว่ายังเขียนหนังสือไม่ไม่เก่งเลยนะต้องเขียนคำยาวๆผมว่าลำบากต้องบูชาพระรัตนตรัยก่อนนอนเนี่ยโอ้โหผมยังเขียนไม่ได้ป หนึ่ง ผมว่าผมยังไม่รู้เรื่องเลยตอนเด็กๆอะนะมันยากไปหรือเปล่านะไปทบทวนดูสิตำราที่เอามาให้นี่ก็ ต้องเขียนลงไปต่อลงไปในนั้นไง แล้วผมเป็นลายมือเด็กๆเขียนมันยังไม่เป็นตัวเลยแต่นั่นน่ะนั่นน่ะตำราที่เขาส่งมาให้ผมดูนั่นคือลูกเขาเขียนมายังไม่เป็นตัวเขียนหนังสือยังไม่เป็นตัวเลยแต่ตอบคำถามต้องเขียนยาวอย่างเงี้ย ต้องมีอะไรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อะไรล่ะบางที่ก็เป็น ชื่อในวรรณคดีไทยอะไรเงี้ยโอ้โหจำได้เด็กๆในกว่าจะเรียนเรื่องพวกนี้ผมก็โตแล้วนะ ก็ยังพอจำได้อยู่บ้างนะลองไปทบทวนดูแล้วกันแต่ถ้าว่าทันดีแล้วผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะมันทำให้ถ้ามันยากเกินไปเด็กมันก็จะไม่อยากเรียนหนังสือกลัวไง กลัวตอบไม่ได้สอบไม่ได้แล้วก็ไม่อยากเรียนหนังสือเนี่ยแหละเป็นสิ่งหนึ่งท่านต้องสร้างแรงจูงใจให้เด็กอยากเรียนหนังสือเพราะเข้าใจง่ายจำง่ายท่องง่าย นะแล้วเราค่อยไปเพิ่มระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละขั้นทีละขั้นไปแล้วก็มันอาจจะต้องมีการ คนเราเนี่ยมันถูกแยกอยู่แล้วระดับมันสมองไม่เท่ากันหรอกนะไอ้คนหนึ่งมันมันเรียนต่อได้มันไปต่างประเทศได้เป็นด็อกเตอร์ได้อีกพวกยังไงก็เป็นด็อกเตอร์ไม่ได้ท่านจะทำยังไงให้คนพื้นฐานมันเท่ากันก่อนแล้วถึงเวลาเนี่ยเขารู้ตัวเขาเองว่าเขาจะไปไหนกันนะใครจะเลิกไม่เรียนต่อใครจะไปทำงานใครจะไปเรียนหนังสือขึ้นอยู่กับฐานะพ่อแม่ด้วยนะเพราะฉะนั้นดูให้ให้ครบระบบนะครับและดูให้มันถึงข้างล่างนะผู้บัญชาก็ลงมาดูถึงข้างล่างนะถึงตำราเอกสารหลักสูตรนะการกำกับดูแลครูทุกคนเสียสละอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นห่วงครูนะเรื่องหนี้สินครูเรื่องอะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะก็กำลังช่วยกันปรับแก้แล้วกันในระยะที่สองเนี่ยการปฏิรูปไม่ลืมครูนะครูเนี่ยเป็นข้าราชการเป็นแม่พิมพ์ของชาติเป็นผู้เสียสละนะครับลำบากยากเข็ญไงก็อดทน นะวันนี้ถ้าท่านท่านปรับวิธีการสอนท่านให้มันง่ายขึ้น เบาลงจะได้ดูแลเด็กได้มากขึ้น นะมีเวลาไปทำอะไรบ้างเพราะท่านก็มีลูกเหมือนกันนี่นะไม่ใช่ท่านสอนเด็กอย่างเดียว ถึงบ้านท่านก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อยหงุดหงิดเดี๋ยวต้องไปสอนพิเศษอีกเพื่อหารายได้มาเลี้ยงลูกอีกโอ้ยมันพันกันไปหมดอะนะนั้นดูให้ครบระบบนะครับทั้งครูทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองถ้าสามคนเนี่ยพอใจกันทั้งหมดประเทศมันก็ไปได้การศึกษามันก็ดีขึ้นตามลำดับทำยังไงคนจะเข้าระบบการศึกษาให้มากขึ้นไม่ใช่ผลักให้คนออกไปนอกระบบการศึกษาเลิกเรียนเพราะว่าเรียนไม่ไหว นะไปดูใหม่นะครับเรื่องใต้ พวกเราพยายามจะทำดีที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเรียนไว้ว่าการต่อสู้ยังไงต้องมีมีอยู่แน่นอนเพราะอีกฝ่ายเนี่ยเขายังไม่บรรลุจุดประสงค์ที่ต้องการซึ่งเราก็พยายามจะสอบถามว่าต้องการอะไรยังไงจะให้เราทำอะไรยังไงก็คุยกันอยู่นะครับในขณะขณะนี้ก็อยากให้ประชาชนช่วยกันเฝ้าระวังรวมกลุ่มกันอย่าประมาทในการเดินทางนะครับการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็เจ้าที่ก็ต้องเข้มงวดระมัดระวังในทุกภารกิจที่ออกทำงานนะครับคือไม่ใช่เฉพาะประชาชนอย่างเดียวทหารตำรวจเจ้าที่ก็อันตรายเหมือนกันนั้นถ้าเราแผกกันได้นะมีรูปแบบทางยุทธีให้มันเข้มแข็งมันก็จะลดการสูญเสียลงไปได้มากนะครับในทุกพื้นที่เรื่องการพูดคุยนั้นก็กำลังประสานเพิ่มเติมกับมาเลเซียนะครับซึ่งก็รับว่าจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกต่อไปแต่เราทำกรอบโครงสร้างใหม่กำลังจะเอากรอบโครงสร้างไปหารืออีกทีหนึ่งนะครับในระหว่างนี้การพูดคุยต่างๆก็ยังคุยกันอยู่ในทางลับในทางพื้นที่นะมันมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับโดยกรมภาคสี่ส่วนหน้าโดยสวต นะแต่คณะใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลง และมีการผมก็ให้มีการปรับรูปแบบ การพูดคุยใหม่ให้เป็นให้มันเป็นระบบให้มากขึ้นนะครับเพื่อจะได้แก้ปัญหาได้พร้อมๆกันในหลายเรื่องไม่ใช่คณะเดียวไปพูดกันก็มันก็ไม่จบหรอกครับมันต้องพูดทั้งกฎหมายทั้ง ความรุนแรงทั้งความเป็นธรรมความชอบธรรมและเรื่องของ จะอยู่กันยังไงนะครับในวันข้างหน้าผมใช้คำว่าเป็นการพูดคุย สันติสุขนะครับไม่ใช่สันติภาพและใช้คำว่าเป็นสันติสุขเพื่อจะทำไงให้อยู่กันได้ทั้งไทยพุทธและมุสลิมอย่าง ยั่งยืนนะครับในเรื่องของความสันติ เรื่องอื่นๆก็คงเป็นเรื่องของคุณวีระนะครับที่ได้รับการปล่อยตัวกลับมานะก็ไปพูดจานะอาจจะไม่เข้าใจคสช.ไม่เคยมีข้อตกลงใดๆนะครับกับท่านนายกฮุนเซนท่านกรุณา ปล่อยตัวมาเพราะเห็นแก่ความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับกัมพูชาวันนี้เราจะต้องไปสู่ประเทศอาเซียนเป็นอาเซียนด้วยกันเราเป็นครอบครัวเดียวกันทุกทุกคนในอาเซียนทุกประเทศในอาเซียนเราเป็นครอบครัวผมพูดกับทุกประเทศในโลกเราเป็นครอบครัวกันเราเป็นญาติกัน นะเป็นญาติกันถ้าประเทศใดเสียหายอีกประเทศก็เสียหายไปด้วย ถ้าประเทศใดมั่งคั่งอีกประเทศก็มั่งคั่งไปด้วยแล้วทำไมเราจะต้องแบ่งแยกกันให้มันมากมายนักล่ะครับทำไมเราไม่เดินไปด้วยกันถ้าเรารวมอาเซียนทั้งหมดสิบประเทศได้มันก็มีคนหกร้อยกว่าล้านเราก็จะไปต่อรองกับใครเขาก็ได้โดยเฉพาะยิ่งเราเป็นประเทศผลิตอาหารผลิต สิ่งของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน เขาก็ต้องพึ่งเราอยู่ดีเราผลิตข้าวผลิตอาหารเยอะแยะทั้งปลาทั้งเนื้อไก่หมูส่งออกไม่รู้เท่าไหร่นะเราก็ยังทะเลาะกันไปหน่อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือระหว่างไทยกัมพูชาหรือว่าไทยกับประเทศทุกประเทศที่มาเยี่ยมเยียนมาคุยกันไม่มีตกลงนอกกติกาไม่มีเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวไม่มีทุกเรื่องจะต้องเป็นการตกลงระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลโดยอาจจะเป็นคณะ พูดคุยที่เปิดเผยนะครับในทุกกรณีขอให้ประชาชนไว้วางใจ แล้วคุณวีระหยุดพูดได้แล้วนะเชื่อมั่นในคำพูดของผมนะมากกว่าไปฟังจากคนอื่น นะไม่มีนะครับไม่มี เรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กวันนี้ขอความร่วมมือนะครับช่วยกันแชร์ในเรื่องที่ดีๆบ้างนะช่วยกันขจัดไอ้ขยะต่างๆคำพูดที่เรียกว่า hate speech เนี่ยซึ่งมันสร้างความเกลียดชังหยาบคายดูหมิ่นดูถูกกัน นะหมิ่นสถาบันอะไรต่างๆออกไปให้ได้ถ้าท่านเป็นคนไทยท่านต้องช่วยกันขจัดนะครับไม่งั้นมันอันตรายมากในวันหน้านะ Facebook แอปต่างๆเนี่ย มันอันตรายต่อเด็กๆด้วยสังคมโดยรวมก็กระทบกระทั่งกันไปโดยตลอดเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างส่วนใหญ่จะเชื่อนะถ้าเขียนเรื่องจริงไม่มีเชื่อ ถ้าเขียนเรื่องไม่จริงแล้วโอ้ยแชร์กันใหญ่ นะต้องดูด้วยว่าไอ้ช่วยเขาแชร์ไปแล้วนะมันผิดมันถูกนะมันใช่หรือไม่ใช่มันตรวจสอบหรือยังถ้ามันไม่ใช่ก็คุณอาจจะเพิ่งแชร์เลยนะบางทีก็โกรธแค้นเกลียดชังตามเขาไปหมดอะนะปลูกปั่นง่ายเหลือเกินประเทศไทยวันหน้าแล้วจะทำยังไงนะการติดต่อสื่อสาร โทรคมนาคม การ อะไรล่ะการให้บริการมันมากขึ้นมากขึ้นแล้วเราก็คุมไม่ได้นี่แหละประเทศชาติจะเสียหายความมั่นคงมันจะไม่เกิดนะสังคมก็เสียหายเสื่อมโทรมการท่องเที่ยวก็เสียหายไปหมดเพราะคนไอ้จะมาทำไมประเทศไทยแบบนี้ทะเลาะกันแบบนี้เกลียดทั้งประเทศไม่ได้นะขอร้องนะทุกคนที่ เกี่ยวข้องทุกคนที่ชอบอ่ะชอบทำผมรู้ว่าเด็กสมัยใหม่นี่ชอบเล่นแอปเล่นอะไรต่างเนี่ยผมก็ไม่เก่งอะนะแต่อ่านแล้วไม่สบายใจไม่สบายใจมากเลยนะต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ผมพูดกับท่านวันนี้จะเน้นเรื่องเศรษฐกิจมากนะครับเพราะเศรษฐกิจคือหัวใจคือปัจจัยในการเดินหน้าประเทศไทยไปข้างหน้าเรื่องอื่นความขัดแย้งเรื่องการไปรูปเป็นเรื่องภายในของเรานะว่าทำยังไงเราจะดูแลคนของเราให้ได้ทำไงจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันดีขึ้นทำยังไงที่เราจะก้าวไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียน แล้วก็ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะนั่นเป็นเรื่องที่เราต้องแก้กันภายในนะหลักการอาเซียนเนี่ยเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในซึ่งกันและกันสนับสนุนซึ่งกันและกันในการ ดูแลในการทำให้ประชาชนแนวชายแดนปลอดภัยไม่มีการสู้รบกันนะมติต่างๆของอาเซียนก็เป็นเรื่องของมติอาเซียนเราจะไม่ มีมติเป็นแต่ละประเทศแต่ประเทศออกไปในเรื่องโน้นเรื่องนี้มันทำให้เกิดความแย้งมากขึ้นนี่คือหลักการของอาเซียนการค้าขายการทำสัญญาต่อกันก็ต้องเปิดเผยโปร่งใสมีประสิทธิภาพเป็นธรรมกับทั้งสองประเทศนะครับเราคบกับประเทศทุกประเทศต้องอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจความเป็นธรรม ในฐานะที่เป็น เป็นมิตรประเทศกันอย่างดียิ่งนะครับประเทศรอบบ้านเราเนี่ย มีเป็นญาติพี่น้องกันทั้งสิ้นนะนะไม่ว่าจะด้านประเทศลาวด้านลาวด้านกัมพูชาด้านพม่าคนชายแดนรู้จักกันหมดอ่ะแล้วเราทำไมต้องทะเลาะกันล่ะทำไงจะเกิดประโยชน์ทั้งสองประเทศเป็นธรรมเท่าเทียมทั้งสองประเทศทำมาหากินด้วยกัน นะ เลิกพูดในเรื่องของอะไรปัญหาที่ความขัดแย้งกันตลอดมาเนี่ยนะ ผมว่าวันนี้มันโลกมันไร้พรมแดนแล้วล่ะวันนี้นะทำยังไงแต่เราก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของเราให้ได้นะครับรักษาอธิปไตยเราให้ได้ก็มันคนละเรื่องกันก็ไปพูดกันคนละวาระไปให้มันได้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาตินะครับในเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำสาธารณูปโภคพื้นฐานและอื่นๆนั้นเราทำอยู่ทุกมิตินะครับวันนี้ก็เพิ่งมีการประชุมเรื่อง บอร์ด super board ไปในเรื่องของการปรับปรุงการบริการของรัฐวิสาหกิจต้องใช้เวลานะครับบางคนบอกว่าไอ้ประชุมแล้วมันต้องเกิดอย่างนี้อย่างนั้นจะทำไงอะไรจะเอาไว้อะไรจะเลิกมันไม่ใช่หรอกไม่ใช่ขนาดนั้นเราต้องค่อยๆแก้วางแผนว่าที่ผ่านมามันคือปัญหาอะไรนะครับช่วงก่อนยี่สิบสองมาแล้วเนี่ยมันตั้งหลายปีหลายสิบปีมาแล้วนะมันขาดทุนยังไงมันต้องแก้ยังไงหาหาโจทย์ให้เจอก่อนอะไรคือปัญหาจากนั้นมาเราก็มาเปิดแกปตรงกลางว่าตรงนี้คือระยะตรงกลางเป็นระยะเปลี่ยนผ่านตรงนี้คือเราจะต้องแก้ระเบียบแก้ บอร์ดแก้การคัดเลือกตัวบุคคลแก้ไขระเบียบที่ไม่ทันสมัยมาตรการการควบคุมต่างๆและกฎหมายที่มีอยู่แล้วเดิมมียี่สิบกว่าฉบับในการคุมบอร์ดมีอยู่แล้วปัญหามันอยู่ที่ว่าคนหรือว่ากลกลไกต่างๆเนี่ยมันมันทำได้สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เนี่ยผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอาจจะต้องสามเดือน หรือหกเดือนเพื่อจะเดินตรงนี้ให้ได้แล้วเราก็ไปเดินว่าเราจะทำยังไงต่อไปเพื่อจะเดินไปข้างหน้าผมไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างแก้ไปได้ภายในสามเดือนหกเดือน เก้าเดือนสิบสองเดือนไม่ได้หรอกครับมันต้องเราวางไว้ว่าหลังจากสิบสองเดือนห้าแปดเลือกตั้งกันใหม่สมมติถึงเวลาเลือกตั้งแล้วมันจะไปได้ไหมเรา นะถ้าไม่แก้วันนี้มันก็ไปตรงนั้นไม่ได้ถ้าแก้เฉพาะวันนี้เดี๋ยวสามเดือนหน้าก็มีเรื่องอีก เพราะว่ามันไม่ได้แก้ใน ตั้งแต่พื้นฐานมันไปนะครับรายได้มีพอหรือเปล่ารายได้พอมันถึงจะไปเพิ่มเรื่องการบริการให้มากขึ้นดูแลเรื่องรถต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆให้มันใหม่ก็รายได้มันก็น้อยรายได้ก็ไม่มีนะไม่มีแล้วก็ต้องไปกู้เงินเข้ามากู้เงินก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวเกินหนี้สาธารณะ แล้วก็ต้องการให้มีรถใหม่แล้วมันจะไปยังไงอ่ะ คิดให้มันครบอย่างนี้ นะวันนี้ก็ต้องไปหาว่าอันไหนควรจะต้องอยู่ไหมอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเป็นรัฐวิสาหกิจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอันไหนจะต้องผสมกันนะรัฐกับเอกชนร่วมกันบางอย่างอาจจะแบ่งให้เอกชนไปทำบางส่วนเนี่ยต้องมาคิดแบบนี้นะถ้ามาคิดว่าไอ้นี่เลิกไอ้นี่ทำไอ้นี่ไม่ทำแล้วทำยังไงความมั่นคงจะเกิดขึ้นไหมล่ะนะการให้การบริการประชาชนบางอย่างเนี่ยมันหยุดไม่ได้นะถ้ามีการประท้วงกันอย่างเดียวมันก็ไปไม่ได้อีกนะเพราะฉะนั้นมันต้องรักษาความมั่นคงให้ได้ยังไงต้องมีการบริการนะครับ ก็ ความแตกต่างของประชาชนในชาติเนี่ยต้องต้องลดลงนะภาคเอกชนต้องช่วยกันรับภาระของประเทศชาติไปด้วยนะครับร่วมกับรัฐร่วมกันลดความแตกต่างความเหลื่อมล้ำของรายได้ ลดช่องว่างของประชาชนให้ลดลงนะประเทศชาติจะเดินไปข้างหน้าได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกนะครับขอบคุณในแรงใจแรงสนับสนุนด้วยดีเสมอมานะครับ ซึ่งมันก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนผมก็ กลับไปให้ท่านเป็นร้อยเต้าพันทวีแล้วกันนะต้องยอมรับว่า กำลังใจมามากก็กดดันผมมากแต่ไม่เป็นไรรับได้รับได้นะยังแข็งแรงอยู่ยังทำได้นะคิดแต่เพียงเดียวว่าจะทำยังไงให้พวกเราทุกคนมีความสุขนะครับ ข้าราชการทุกคน ต้องร่วมมือกันในการจะคลี่คลายความเดือดร้อนดูแลทุกสุขให้กับประชาชนได้อย่างทั่วถึงโดยเร็วบางอย่างมากใช้เวลามากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันต้องช่วยกันอดทนผมอดทนข้าราชการอดทนประชาชนอดทนอดกลั้นอย่าอารมณ์เสียอย่างหงุดหงิดอย่าเดินขบวนอะไรกันมากมาย นะก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะนะท้ายสุดก็ไม่ได้เหมือนเดิมท่านเดินขบวนจำได้ไหมเดินขบวนเรื่องยางเรื่องข้าวเรื่องต่างๆตั้งแต่เพิ่งได้เงินอนุมัติผมอนุมัติไปเมื่อเร็วๆเนี่ยตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วนะเดินมากี่ปีแล้วนะ สองปีที่แล้วอ่ะเพิ่งมาได้สตังค์นี่แหละเพราะฉะนั้นเดินวันนี้ก็ไม่ได้วันนี้นะขอร้องอย่าเดินเลยไปแก้กันใหม่ว่าจะทำยังไง เพราะฉะนั้นคนที่จะแก้ผมได้คือพ่อค้าคนกลาง เอ่อใครล่ะ เจ้าที่รัฐในพื้นที่แต่ละพื้นที่ไปแก้ปัญหาท่านให้ได้ในพื้นที่นะศูนย์ดำรงธรรมก็ทำให้ได้อย่าให้มาเดินขบวนในกรุงเทพวันนี้รับเอ่อเรื่องร้องเรียนทุกวันทุกวันเนี่ยเป็นหมื่นๆเนี่ยโอ้โห ยังไม่ไปไม่ไปศูนย์ดำรงธรรมเลยนะศูนย์ดำรงธรรมรับไปด้วยจะได้มาน้อยๆหน่อยแล้วก็ส่ง เอกสารมาเราก็ส่งไปให้กระทรวงทบวงเขาไปแก้นะขอบคุณที่ทุกคนเอ่อพอมาฟังพี่แจงรับเรื่องแล้วเขาก็ดีใจเขาก็กลับบ้านอย่ามาอยู่บริเวณตามถนนเนี่ยไม่สวยงามลำบากด้วยห้องน้ำห้องท่าก็ไม่สะดวกนะนั่งรถมาเสียค่ารถค่าลาเดี๋ยวก็ต้องมีคนเดี๋ยวอะไรท่านก็ต้องไปเสียเงินค่า มาอยู่ที่เนี่ยได้ตังค์ไม่ได้สตังค์ก็ไม่รู้อย่างน้อยก็เสียสตังค์อ่ะเสียเวลาไปอยู่กับลูกกับหลานที่โน่นดีกว่าแล้วก็ส่งข่าวเข้ามาผ่านศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็จะแก้ให้หรือให้ผู้ว่าแก้ให้กระทรวงแก้ใครแก้ต้องแก้ให้ได้มันแก้ระยะสั้นไม่ได้ก็ต้องแก้ระยะยาว นะผมขอร้องนะไม่ได้กลัวอะไรหรอกเพียงแต่ว่าไม่อยากให้มัน เสียนะประเทศชาติกำลังสวยงามถนนหนทางก็ปลอดโปร่งนะประท้วงเดี๋ยวท่านก็ต้องมากางมุ้งกางอะไรนอนกันตามเนี้ยรู้รู้ว่าท่านลำบาก นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญนะครับพวกเราทุ่มเทให้ท่านอยู่แล้วสุดท้ายนี้ ก็คงคงต้องกล่าวคำว่าคิดถึงเหมือนเดิมนะครับคิดถึงตราบใดที่ประชาชนยังไม่มีความสุขประเทศชาติไม่ปลอดภัยการปฏิรูปยังไม่สำเร็จนะพวกเราทุกคนคสชข้าราชการทุกคนก็ยังคงส่งความคิดถึงไปทางพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งประเทศตลอดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน